เอาละครับตอนนี้นะครับไมค์ก็ มาอยู่ที่ TK Park นะครับผมก็มาเพื่อมาเป็นพิธีกรนะครับผมให้กับโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ครับซึ่งชื่อว่า Ideal Idol Project นั่นเองครับผม อะไรในสังคมไทยที่คุณไม่แพ้นั่นเอง
ก็เลยแซวเขาว่าไอ้คำว่าเพื่อนของคุณเนี่ยมันคือเพื่อนแบบไหน ในเมื่อเราไม่เคยเห็นหน้ากันเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ไอ้คำว่า friend ของคุณเนี่ยที่ว่า friend คืออะไร
การที่จะอ่านสื่อเป็นเนี่ย มีอยู่แค่ว่า คิดไว้ในใจเลยว่ากูไม่เชื่อมึง ไอ้ฉันไม่เชื่อเธอนี่มันก็จะหน่อมแนมไปเอากูไม่เชื่อมึงก่อนไม่ว่าทีวี จะบอกอะไรกับ
For more info.
ความรุนแรงนะครับ ก็คือพระเอกบางคนบอกว่าอยากเป็นพระเอกนะพระเอกข่มขืนนางเอกได้ไม่ผิดนะเพราะจริงๆแล้วนางเอกดีใจที่โดนพระเอกข่มขืนแอบชอบพระเอกมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะรู้จักเกม Counter Strike ไหมครับ Counter Strike คือเกมที่แบบเข้าไปแล้วยิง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 อย่างเงี้ยนะครับไอ้นี่มันเล่นมากจนอิน มันโมโหที่มันยังโหลดไม่มา
ถามว่าเรื่องดอกส้มสีทองแรงไหม แรงนะคะ แรงในด้านการกระทำของตัวเลยาค่ะ แต่ถามว่าจุดจบของตัวละคร นี้เป็นยังไง ก็ถือว่าใครทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นกลับคืน
เป็นการกล้าแสดงออก อยากจะโชว์ตัวเองแสดงว่าการที่เขาเอารูปตัวเองมาลงนี่เขามีความมั่นใจ มาก
อันนั้นอะไรค่ะ ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เฟกมากๆค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าหนูอาจจะสวยกว่าเขาก็ได้
อยากชวนน้องไปหาชาลีค่ะ ในชีวิตจริงของน้อง คือชาลีที่แอนนี่บอกว่าทำไมเขาถึงรักทำไมแอนนี่ถึงชอบผู้ชายคนนี้ เขาไม่ตัดสินเขาเข้าใจเขาให้กำลังใจ เป็นใครสักคนในชีวิตที่น้องรู้สึกไว้วางใจ อยากให้ชาลีอยู่ในโลกออนไลน์ ซึ่งโลกออนไลน์ก็เป็นโลกที่เราเสมือนจริง ไม่มีใครให้ข้อมูลทั้งหมดนะคะ
เราไม่ได้เข้าไปอ่านใน Facebook เขาก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
ก็มีข้อมูลแต่ว่าสั้นๆง่ายๆครับผมบอกว่าเป็นเพศอะไรก็จบเลย
ให้ add MSN มา
อืม
แล้วเขาก็ขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ ก็คุยกัน2 เดือนแล้วก็นัดเจอกัน
ครับเป็นไงครับถูกชะตาไหมฮะ
ค่ะ ก็เหมือนในรูปก็ ผิดหวังนิดหน่อยก็รูปก็ fake เบาๆ
ชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ไหว
โอ้โห
อาจารย์ขาอาจารย์ครับ ผมไม่ได้ใจง่ายแต่ร่างกายมันยอม
นี่ อาจารย์
คือทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กมีทางออกได้
ครับ
ถุงยางอนามัยนะคะ ไม่ใช่เครื่องหมายของความสัมสอน ถุงยางอนามัยคือเครื่องหมายของความปลอดภัย
ครับ
มารายงานกับคุณปลอดประสบนะครับผม
เรื่องเกี่ยวกับ
การสร้างแพนะครับเพื่อ
เดี๋ยวเรา เพราะว่า
นะครับ
ต่อว่าไม่ได้ทำไว้ให้คนนั่งแบบเรือ แต่เอาไว้ใส่สิ่งของและเด็ก ซึ่งในข่าวผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเอาไว้ช่วยคนแก่เลยครับ
เลย ได้ดูข่าวตอนเช้าไหมครับ คือว่าทุกครั้งตอนเช้าเขา จะมีเรือเขาจะเข้าไปรับคนแก่ตลอดเรียกหาคนแก่รับไปอยู่ที่สูงเขาจะช่วยชีวิตคนแก่ตลอด
คิดว่าคงต้องหาข้อมูลให้รอบด้านกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ว่าคุณปลอดประสบทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำแพ ให้กับคนอีกจำนวนมากมายเท่าไหร่ต้องใช้ไม้จำนวนมากแค่ไหน
นะครับ แล้วก็บอกว่าปัญหาจริงๆคืออะไรมีการยัดเยียดนะแอบโฆษณาแฝงเนี่ยยัดเยียดโฆษณาแอบแฝงหรือใช้วิธีการต่างๆนี่เขาไม่ได้หลอกแบบให้กับรายการอย่างไม่รู้ตัวนี่เขาไม่ใช่คำว่าหลอกคุณน่าจะใช้คำอย่างนี้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนหัวแล้วนะฮะบ้างบอกแฟนๆว่าเป็นความรู้ว่า แล้วมีการบอกว่าเช่นตัวอย่างรายการอะไรบ้างกับเครื่องดื่มอะไรบ้างแต่นิดนึง เวลาเขียน เลี่ยง ให้ได้มากที่สุดนะครับรายการโทรทัศน์อาจจะขึ้นได้หรืออาจจะขึ้นไม่ได้แต่ชื่อยี่ห้อพวกนี้พยายามเลี่ยงให้ได้มากที่สุด ไม่สนใจหรอกคุณยกถูกหรือผิดคำตอบคือมันมีทั้งถูกและผิด แต่มันอยู่ที่คุณใช้อะไรเป็นตัววัด
การพนัน คือการเสี่ยงโชคโดยการทำนาย หรือคาดเดาผลที่เกิดขึ้นในอนาคต บางประเทศมีการกำหนดให้การพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในสังคมไทยก็ได้มีความเกี่ยวข้องกับการพนันมาเป็นเวลาช้านาน ในปัจจุบัน ปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนเกี่ยวกับการพนัน และเป็นปัญหาเรื้อรังหาวิธีแก้ไขได้ยากคือ การพนันบอล